สวัสดีค่ะ เรามาพูดถึง wider responsibilities กันอีกครั้งแล้วเนาะ โอเค วันนี้พูดถึงเรื่องของ child protection กันบ้างนะคะคำว่า child ก็คือเด็กนั่นเองนะ ก็คือคนที่อายุน่าจะต่ำกว่า 16 ปีนั่นแหละนะคะ ก็คือยังไม่เป็นนายนั่นเองนะ ยังไม่มีบัตรประชาชนอารมณ์นี้นะ protection ก็คือการป้องกันปกป้องนั่นเองนะคะ ในประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะ กฎหมาย child protection เนี่ยเขาครอบคลุมในหลาย ๆ ด้านรวมถึงด้านของการเล่นกีฬาด้วยนะคะ เอามาดูซิว่าเขาอธิบายว่าในประเทศนี้กฎหมายเขาว่าอย่างไรนะคะ เขาบอกว่า it has become a concern in sport and physical activity ก็คือ child protection คือการปกป้องเด็กเนี่ยนะคะนะการปกป้องสิทธิเด็กนะมันกลายเป็น concern concern ก็คือสิ่งที่ต้องพิจารณาสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงนะคะในการที่จะเล่นกีฬานะ It is vital that sports club keeps children safe and adheres to their statutory duties set out in legislation. For example, the Children Act 1989 and 2004 โอเค ศัพท์เทคนิคมาตึมนะ เอามาดูกันคำว่า vital แปลว่าสำคัญนะคะ vital สำคัญ มันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ ที่ sport club หรือก็คือสโมสรกีฬานะคะ ที่จะต้อง keep children safe keep ก็คือรักษารักษาให้เด็กเนี่ยอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยนะ ต้องรักษาความปลอดภัยให้เด็กนะคะ แล้วก็ adheres to adhere คือปฏิบัติตามนะคะ ปฏิบัติตาม statutory duties คำว่า duty แปลว่าหน้าที่ คำว่า statutory นะคะ statutory แปลว่าตามกฎหมายนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเขียน เดี๋ยวเราไม่เขียนแล้วกัน เอางี้ไปดูในคลิปวิดีโอที่ครูทำไว้ดีกว่านะคะ ในเรื่องของการอธิบายคำศัพท์เนาะ statutory แปลว่าตามกฎหมาย duties คือหน้าที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนั่นเองนะคะ กฎหมายเนี่ยซึ่งมีการ set out ก็คือมีการประกาศออกมาบังคับใช้นั่นเองนะ in legislation legislation คือเป็นพระราชบัญญัติออกมานะคะคำนี้ก็อาจจะยากนิดนึงเนาะ legislation คือพระราชบัญญัติหรือเป็นการตรากฎหมายนะคะออกมา ยกตัวอย่างเช่น ในประเทศอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า the Children Act 1989 ก็คือกฎหมายซึ่งเกี่ยวข้องกับเด็กนะคะในปี 1989 แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือในปี 2004 ประมาณนี้นะคะ โอเค It is the duty of sports club นะ อันนี้ครูพิมพ์ผิดนะ เอา y ออกนะ sports club to fulfill this responsibility นะ มันเป็น duty อ่ะเป็นหน้าที่ หน้าที่ของสโมสรกีฬานะคะ ที่จะต้อง fulfill fulfill คือเติมเต็มนะ เติมเต็มหรือทำให้มันสมบูรณ์นะ ก็คือทำหน้าที่นี้ให้สมบูรณ์ เป็นหน้าที่ของ sport club นะ เพราะว่าถ้าเขาไปเอาเด็กมาเล่นแล้วเนี่ย ดังนั้นเขาก็ต้องมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายใช่ไหมคะ The clubs complete police checks and ensure that sports leaders undertake child protection training via workshops on a regular basis. นะเขาบอกว่า the clubs ก็คือสโมสรนะคะสโมสรเนี่ยจะต้อง complete police checks นะจะต้องมีการเนี่ยให้ตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบนะคะแล้วก็จะต้อง complete หมายความว่าจะต้องทำทุกอย่างเนี่ยให้แบบว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า tick the box ก็คือแบบทำถูกทุกข้ออะไรเงี้ย คือตำรวจเขาจะมาเช็คดูว่าอ่ะมีนั่นมีนี่ไหมมีการดูแลไหมมีสวัสดิภาพที่ดีหรือเปล่า อุปกรณ์เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ พอเขามาเช็คแล้วเนี่ยต้องทำให้สมบูรณ์ทุกข้อนะคะ อันนี้จำเป็นมาก ๆ เลยนะ แล้วก็ ensure ก็คือทำให้มั่นใจว่า sport leaders คือพวกโค้ชหรือผู้นำทางกีฬาเทรนเนอร์ต่างๆเนี่ยจะต้อง undertake undertake ก็คือกระทำหรือว่าการเข้าร่วมก็ได้นะคะ เข้าร่วม child protection training ก็คือการฝึกซ้อมนะ หรือว่าจริงๆ มันไม่ใช่การฝึกซ้อมหรอกเขาเรียกว่ามันเป็นการแบบคอร์สอบรมนะคอร์สอบรมเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องสิทธิเด็กนะคะ child protection เนี่ยนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเวิร์กช็อปนะคะอย่างเช่นบางทีจะมีคนมาอบรมให้ฟัง หรือบางทีก็นั่งดูในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำทำทำการบ้านอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้เข้าใจว่าเออ child protection เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจะต้องทำแบบว่า regular basis regular basis คือทำอย่างสม่ำเสมอทำประจำอย่างเช่น ทุกๆ 6 เดือนทุกๆ 1 ปีอะไรประมาณนี้นะต้องทำอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นครูที่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนอย่างเงี้ยก็ต้องทำ child protection ทุกเทอมทุกไม่ใช่ทุกเทอมทุกปีการศึกษานะคะเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าเอยเราเข้าใจนะว่า child protection นี่มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เป็นการยืนยันนะให้ผู้ปกครองนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยนะเขาไว้วางใจได้ว่าเออเราเข้าใจในเรื่องนี้แล้วเราจะไม่ไปกระทำผิดกับเด็ก เพราะว่าถ้าเราทำผิดก็คือเราทำผิดกฎหมายนั่นเองนะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ นี่คือหัวข้อ wider responsibility ที่ว่าด้วยเรื่องของการคุ้มครองสิทธิเด็กเรื่อง child protection นั่นเองค่ะ